ความสำเร็จของแต่ละคนอาจแตกต่างกันไปตามเป้าหมายและค่านิยมส่วนตัว อย่างไรก็ตามมีปัจจัยบางอย่างที่มักมีส่วนร่วมในการนำไปสู่ความสำเร็จ เช่น 1. การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีแผนการที่สามารถปฏิบัติได้ ช่วยให้คุณมุ่งมั่น และมีทิศทางในการทำงาน 2. ความมุ่งมั่น และความพยายาม การทำงานหนักและความพยายามอย่างต่อเนื่อง เป็นปัจจัยสำคัญในการประสบความสำเร็จ 3. การเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการพัฒนาทักษะของตนเองอยู่เสมอ ช่วยให้คุณเติบโตและปรับตัวได้ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง 4. การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพช่วยให้คุณสามารถทำงานได้มากขึ้นในเวลาที่จำกัด 5. การรับมือกับความล้มเหลว การสามารถรับมือกับความล้มเหลว และเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นๆ เป็นปัจจัยที่สำคัญในการก้าวไปข้างหน้า 6. การมีเครือข่ายสนับสนุน การมีผู้สนับสนุน เช่น ครอบครัวเพื่อน หรือที่ปรึกษาช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจและคำแนะนำในยามที่ต้องการ คุณสามารถนำปัจจัยเหล่านี้มาใช้ในการพัฒนาตนเอง เพื่อให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้